โอเคก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHM Gamer นะฮะ วันนี้มาอยู่กับ Saints Row Reboot นะครับหรือว่า Saints Row เฉยๆ Saints Row 2022 นะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะครับเพราะว่าเกมเพิ่งเอาลง Steam ได้ไม่นานนะครับแต่ตัวเกมก็ยังเป็นที่เลื่องชื่อลือชาของความบั๊กแตกนะครับแล้วก็กราฟิก performance ไม่ค่อยดีนะครับเอาง่ายคือค่อนข้างแย่นะครับแต่เกมนี้ Easter egg ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เสน่ห์ของมันเนี่ยคือความตลกโปกฮานะครับ ผมก็เลยคิดว่า Easter egg เกมเนี่ยมันน่าจะแบบ ล้อนะครับหนังหลาย ๆ เรื่องหรือว่า culture หลาย ๆ อย่างนะฮะ ผมก็เลยลองมาหาดูปรากฏว่ามีเยอะมาก ๆ ครับกลายเป็นว่าผมชอบเกมนี้เฉยนะครับจากที่แบบชอบแค่ skill takedown นะครับการ takedown เท่ ๆ หรือว่าการ takedown ปั่นๆตลกโปกฮาเนื้อเรื่องที่สุดปั่นนะครับกลายเป็นว่าผมชอบ Easter egg เกมนี้ผมชอบมากๆเลยกลายเป็นว่าผมอยากจะอัดคลิปมันทุกวันเลยฮะโอเค เรามาเริ่มที่ Easter egg แรกกันดีกว่าครับมันคือ Easter egg ที่อยู่ตรงนั้นฮะนู่นฮะข้างหน้านู่นเลย ตรงนู้นฮะตรงกลางเกาะนะครับ สามารถมาด้วยการกดนะครับ กด map แล้วก็ mark มาตรงเกาะนี้นะฮะมาอยู่ข้างล่างนะครับ กลางกลาง map เนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นชื่ออะไรสักอย่างนะครับ ผมว่าไม่แน่ใจมันอ่านว่าอะไร ตรงนี้นะครับ มันอยู่ในเขต Badlands South นะครับ โอเคแต่ไม่รู้ว่าชื่อเกาะอะไรนะครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มานะเดี๋ยวผมเดินทางไปด้วยเขาเรียกว่าเจ็ตสกีนะครับตรงนี้เฮ้ยอะไรอะ อ๋อคนเข้ามาคุยกันเฉยๆนะครับไม่มีอะไร โอเค เราขี่เจ็ตสกีตรงนี้นะฮะข้ามไปกัน ดึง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  กด F นะครับ ต้องพูดตลอดนะครับว่ากด F เอ้ย กด E โอ้โห กด F อะไรล่ะ คือติด คือผมสลับกันเล่น GTA San เอ้ย GTA V กับ Saints Row ฮะ ต้องเข้าใจว่าการกด F กับกด E มันสลับกันนะฮะ E เป็นแตรใน GTA V นะครับ แต่นี่คือการขึ้นรถฮะ กด E ใน Saints Row สลับกันเลย F ก็เป็นแตรใน Saints Row นะครับ โอเค เรามาถึงเกาะแล้วฮะ มาด้วยเจ็ตสกีความเร็วสูง ผมจะขึ้นทางไหนดี ตรงนี้แล้วกันฮะ เพราะตรงนี้มีท่าเรือนะครับ มีทางขึ้นพอดี กด E จำไว้ว่าต้องกด E อย่ากด F โอเคฮะ โอเค เดินขึ้นเกาะมานะฮะ ในเกาะมีที่กระโดดด้วยนะครับ สภาพเกาะน่าจะรกร้างแรมปรี มีใครอยู่ไหมครับ ผมมาครั้งแรกนะฮะ มีคนมาแคมปิ้งอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ มี2คนเลยฮะ โอ้ หลายคนเลยฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม จะเจอต้นไม้นะฮะ
MacDonald had a farm,
เฮียเฮียนี่มันเพลงที่ลูกผมฟังนี่หว่า
Farm he had some cows, E-I-E-I-O.
<laughs>
With a moo moo here
เอ็นมูมูแดโอเค เดี๋ยวผมเดินออกมาหน่อยฮะ อันนี้คือฉากในฉากหนึ่งในหนังเรื่อง Three Amigos นะครับ ปี 2529 นะครับ ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ผมจำคศไม่ได้ละ เป็นหนังตลกนะครับ เกี่ยวกับ คาวบอยหรือไม่ก็เพื่อน3คนเนี่ยฮะ3คนนี่แหละฮะ มาเจอ มาเจอต้นไม้นะครับ ร้องเพลงได้นะครับ ในฉากหนัง เดี๋ยวผมจะขึ้นฉากให้ดูประมาณนี้นะครับ
Horses she'll be riding, six white horses she'll be riding, six white horses when she comes.
Excuse me, are you the singing bush?
Come all ye young fellows that follow the sea with a yeah-ho will blow the man down. Ah, pay attention and listen to me.
Let me talk to him.
Give me some time to blow the man down.
Excuse us, are you the singing bush?
Yeah-ho, blow the man down. Yeah-ho, blow the man down.
Hello? Hello? Hi.
Yeah-ho, blow the man down.
Hi.
Give me some time to blow.
เป็นไง เหมือนกันไหมฮะ ร้องเพลงดังด้วย เดี๋ยวเราลองมาทำลายหุ่นกันดีกว่าท่านผู้ชม ผมมีกระบองอยู่ ไม้เบสบอล
Give me a
เหมือนเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาลม ถ้าสมมติเราตีมันอะ
deer in the antelope play.
อ่ะ โอเค ปล่อยมันร้องไปนะฮะ หนวกหูชิบหายเลย ร้องเพลงโอแมคโดนัลด้วย เพลงที่ลูกผมร้องประจำ โอเค อันนี้คืออีกที่หนึ่งนะครับ ที่ต่อไปใกล้ๆกันเลย อันนี้คือ <laughs> นินจาเต่าอะฮะ นินจา Turtle ครับ อันนี้เป็นท่อนะครับ ที่นินจาน่าจะขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครไม่รู้จักนินจาเต่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ดังนะครับ ไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักนะครับ เป็น การ์ตูนนะครับ เป็นการ์ตูน ของ อเมริกานะครับ ยุค 80 90 เลยนะครับ สมัยนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันครับ เดี๋ยวผมเดินทางด้วยการขับไปเขี่ยวขับเจ็ตสกีหน่อย แต่ขอทักทายพี่เขาหน่อยแล้วกัน <laughs> บ๊ายบายพี่ โอเคครับ ไป Easter egg ต่อไปกันครับ โอเคครับ สถานที่ต่อไปนะครับ เราจะไม่ได้ห่างจากจุดแรกมากนะครับ มาอยู่กลางๆแผนที่นะครับ ผมขี่สเก็ตเจ็ตสกีนะครับ สเก็ตเฉย สเก็ตอีกแล้ว เจ็ตสกีมาบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ มันจะชื่อโซนว่า Lake Sebastian นะครับ เซบาสเตียนนั่นแหละ มันจะเป็นเกาะกลางทะเลนะครับ กลางทะเลเรียกว่าทะเลได้ไหม เรียกว่าทะเลนะครับ จะเป็นเกาะสวนสนุกนะครับ อันนี้รู้เลยนะฮะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ reference จากหนังเรื่องนี้ ใครๆก็รู้จักนะฮะ ดังมากนะครับ ดังนักสมัยก่อนและปัจจุบันนะครับ มีเวอร์ชันรีเมคด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นตัวตลกตรงนี้ไหมฮะ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า reference จากหนังเรื่องอะไร เดี๋ยวผมขึ้นฝั่งตรงนี้แล้วกันครับ อืดเบรกก่อน <laughs> เฮ้ย เจ็ตสกีแรงเกิน ตรงนี้นะครับ คุณสามารถเจอ Red Balloon นะครับ หรือว่าลูกโป่งสีแดงนะครับ จากเรื่องอิดโผล่จากนรกนะฮะ ก็คือตัวตลกนะครับ ใครที่เคยดูก็คือ มันจะเป็นประมาณนี้ฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ใครที่เคยดูก็จะรู้นะครับ ว่ามันเป็นบอลลูนที่เอาไว้ล่อนะครับ ไม่ spoil ดีกว่าว่าเอาไว้ล่ออะไรนะครับ เอาไว้ล่อใครนะครับ ก็จะมีข้างหลังก็จะมีตัวตลกอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ หลอนใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลอง ท้าทายตัวตลกสักนิดนึงนะฮะ ด้วยการ โอ้ยยิงไม่ทะลุ ผมก็เคยมาครั้งแรกนะครับ ลองยิงก่อน ไม่ระเบิดนะครับบอลลูน ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆมันจะแดกเราไหมฮะ ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวจริง เรามองเข้ามาข้างในได้ฮะ แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับ เพราะมันเป็นแค่ reference นะครับ โอเค เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ โอเค ประมาณนั้น สถานที่ต่อไปเลยฮะ เอาสถานที่ใกล้ๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใกล้ๆ เดี๋ยวผม mark ก่อน โอเคฮะ เจอกันสถานที่ตรงนั้นนะครับ แต่ผมต้องเอาเจ็ตสกีใหม่ เฮ้ย มีเจ็ตสกีใหม่เกิดให้ด้วย ขอบคุณครับ ไปเจอกันตรงนั้นครับผม เอาเฮ้ย โอ้โหเจ็ตสกีก็โหดเกินนะครับ โอเค เรามาถึงฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปใกล้ๆเลยนะครับ ไปใกล้สถานที่ตรงนี้ครับ อันนี้ง่ายครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับ บริเวณโอทาวเวสนะครับ บ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ บ้านเราอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่เมอร์แคนโดนะครับ ตรงนี้โอทาวเวสนะครับ โอเค เราจะหาสถานที่ Easter egg มันใกล้ๆก่อนนะครับ บริเวณรอบๆใกล้ๆกัน เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยจะพาไปดูอะไร advance สถานที่ไกลๆหน่อยนะครับ เอ้ย ปราสาทเก่าๆผมไม่เคยมาฮะ หลักๆคือผมไม่เคยมา เพราะผมเพิ่งเล่นตัวเกมไปแค่ 6% เองฮะ ผมอยากเห็น Easter egg ก่อนไงครับ ผมชอบการล่าเรื่องลี้ลับนะครับ ซีรีส์คือเรื่องแปลก Saints Row แต่น่าจะทำจบภายใน part 2 part นั่นแหละฮะ โอเค ตรงนี้มีให้ดูเป็น Hidden History ด้วยนะครับ เป็นป้ายประวัติศาสตร์ของเมืองนะครับ แต่เรายังไม่ดูนะครับ เราจะมาตรงไหนวะ ผมหาไม่เจอ ตรงนั้นครับ มันน่าจะเป็นปราสาทเก่านะครับ นี่ป้อมปราการเก่านะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เอาปืนยิงเข้าไปนะครับ ตรงนี้ หรือไม่ก็เอาไม้ทุบก็ได้ครับ ถ้าเกิดอยากให้มันโบราณสถานคงทนนะครับ เราก็ต้องเอาไม้เบสบอลทุบนะฮะหวดนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นreference จากเกมนะครับสองเกมด้วยกันก็คือ Minecraft นะครับกับ Among Us นะครับ Among Us นะครับ ก็จะเป็นตัวเหลี่ยมบล็อกบล็อกนะครับ แทงกันนะครับ ประมาณ Minecraft ผสม Among Us อะดูดิ ไอตัวนี้น่าจะฆ่านะครับคนเนี้ย ตายซะแกเป็นฆาตกรงั้นเหรอ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ใครอยากมาดูก็ Old Town West นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาหาประวัติศาสตร์ของเมืองกันอยู่ตรงไหนวะ มันวงกลมไว้อะตรงนี้ฮะ ป้ายตรงนี้จุกรูสวัสดีนาย นายเสื้อสีชมพูน่ะ หลบหน่อยได้ไหม เราจะกดปุ่มอะ
Judge can't order me to pay child support.
โอเคฮะ ปลดกลุ่มเพื่อปลดล็อกนะครับ
Welcome to Fort Cullen.
เรียบร้อยครับ 1/5
To learn more about the history of Santo Ileso before 1854.
โอเค เดี๋ยวเราไป Easter egg ต่อไปกันดีกว่าครับ โอเค มาฮะ เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลหน่อย รถ drift รถ drift โอเค น่าจะไม่ใช่รถออฟโรดนะเนี่ย ผมคิดว่ารถคันนี้มันเหมาะการมาลุย แต่ก็ไม่น่าใช่ฮะ drift เฉย drift รัวเลย มาฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูนะฮะ จะอยู่ในเขตของ Rojast Desert South นะครับ แล้วก็ติดกับ Rojast Desert North นะฮะ จะมีแอ่งน้ำอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ มา เรามาดูกันนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไกลๆแล้วใช่ไหมฮะ ตรงนั้นฮะ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้ใช่ reference จากเรื่องอะไรเลยนะครับ อันนี้ทุกคนรู้จักกันดีครับ UFO นะครับ หรือ UFO นะครับ เขาน่าจะเอามาล้างนะครับ เขาน่าจะเอามาล้าง หรือไม่ก็เขาก็น่าจะโดนสอยตกจากที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ ยิงหน่อย ลองยิงหน่อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองระเบิดหน่อยสิ น้องหนาไปกิน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เป็นโมเดลนะครับ โอเค UFO ไม่น่าจะมี reference มาจากอะไรเลยนะครับ โอเคฮะ ขึ้นรถออฟโรดของเราต่อ ออฟโรดที่ไม่ออฟโรดนะครับ ไปเจอกันสถานที่ต่อไปครับผม มาครับสถานที่ต่อไปก็ไม่ได้ไกลจากที่เดิมมากนะครับ อยู่ทางทิศเหนือของแผนที่นะฮะ ตรงนี้จะมีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขอเปิด map ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ โอเคนะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะ บริเวณตรงนี้เนาะ จะเป็นโลจาร์ด Desert South นะครับ อันนี้เป็นโลจาร์ด Desert North นะฮะ เราจะมีร้านเสื้ออยู่ตรงนี้นะฮะ จำไว้นะฮะ จะมีร้านเสื้อกับที่ถ่ายรูป Optimus Prime นะครับ Fast Travel Photo นะครับ เราสามารถ Fast Travel มาได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่เคยมา เดี๋ยวผมลองหานะครับ วิธีถ่ายรูปก่อน กดถ่ายรูปถ่ายตรงไหนนะ หุ่นยนต์ตรงนี้อะไรฮะ คลิกนะฮะ กด spacebar
There you are.
เรียบร้อย เราสามารถ Fast Travel มาได้นะฮะ Twin Coyote เหมือน Optimus Prime เลย Transformer เป็นโคโยตี้2ตัวนะครับ เป็นหมาป่า2ตัว โอเค ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมหาก่อน ให้อยู่หลังร้านนะครับ
I've had enough of your
นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ น่าจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ผมลองหาก่อนไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ตรงนี้ฮะ ด้านหลังตรงนี้ มีเป้าให้ยิงด้วย อึ๊บ ปีนก่อน ตรงนี้นะครับ เราเดินมาจากข้างหลังนะครับ ไอ้ข้างหน้านะครับ แล้วก็เดินมาทางซ้ายนี้นะฮะ เราก็จะเจอกระต๊อบเล็กๆตรงนี้นะฮะ อันนี้ advance กว่านะครับ อันนี้มี reference นะครับ ถึงจะเป็น UFO เหมือนกัน แต่ก็มี reference มาจากเรื่อง The Thing นะครับ เป็นหนังสยองขวัญในตำนานเลยแหละ เป็นหนังที่ผมชอบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะแย่ๆหน่อย ผมชอบCG เขาอะครับ มันไม่ใช่ CG นะครับ แต่มันคือ animatronic นะครับ บวกกับพวกพลาสติก พวกปูนปั้นอะไรที่เขาสร้างกันเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ UFO นะครับ ใครอยากมาก็มาตามได้เลยนะครับ โลจาร์ด Desert North นะครับ ใกล้ๆกับโลจาร์ด Desert South เลย UFA UFA เฉย UFO 2ลำนะครับ อยู่ตรงปั๊ม ไม่ใช่ปั๊ม น่าจะเป็นที่จุดพักรถนะครับ จอสโคล่า ตรงนี้นะครับ อยู่ Twin Coyote นะครับ Space Coyote ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปครับผม โอเคฮะ ตอนนี้เราเดินทางมาไกลมากๆนะฮะ จากทางขวาสุดนะครับ มาล่างซ้ายเลยนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณอะไร เอลโดราโดนะครับ นครสาบสูญเมืองทองคำ ไม่ใช่ น่าจะเป็นชื่อผับนะครับ ตรงนี้ดูเป็นรูปผับ ตรงนี้นะครับ เราจะเจอ ไม่ต้องสงสัยนะ ผมขึ้นมาหมอบบนรถ นี่ฮะ ข้างหลัง จะเป็น Cadillac Ranch นะครับ มันคือประติมากรรมที่อยู่ในรัฐเท็กซัสนะครับอาริโซนาหรือเท็กซัสวะ น่าจะอยู่ในรัฐอาริโซนา อยู่รัฐเท็กซัสมากกว่านะครับ น่าอยู่ในรัฐเท็กซัสถ้าผมจะไม่ผิดนะ เป็นรถ Cadillac ครับ ปักหัวนะครับ สามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับ แต่ต้องเดินทางไปไกลหน่อยจากถนนนะครับ โอเค นี่รูปประกอบครับผม โอเค ผมลุกก่อน ไปสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่า สถานที่ต่อไปน่าตื่นเต้นกว่าฮะ Let's go สภาพรถยูยี่มาก โอเคฮะ มาถึง Easter egg ต่อไปนะครับผม อันนี้เป็น Easter egg ที่ค่อนข้างดังนะครับ วิธีมานะครับ อยู่โซน Badlands South นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้เป็นทะเลทราย Badlands หมดเลยนะฮะ ขอโทษนะครับ วิธีดูนะครับ เราจะเห็นร้านค้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ร้านเสื้อผ้า Badlands South จะมีร้านขายเสื้อผ้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีกังหัน อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Lost View นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดปลดล็อก โอเค เรามาตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็หานะครับ สามแยกนะครับ หรือไม่ก็มองหากังหันตรงนี้ฮะ แต่มันตอนแรกมันจะไม่มีไอคอนกังหันนะครับ โอเค แล้วก็มองไปที่กังหันนะฮะ กังหันอยู่ไหนวะ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีถนนเส้นนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ลงนะครับ ลงนี้ อันนี้เป็น Easter egg ที่ค่อนข้างโด่งดังนะครับ ใครไม่รู้จัก reference จากหนังเรื่องนี้ผมไม่ขอพูดดีกว่านะครับ ใครไม่รู้นี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีกว่านะฮะ นี่ฮะ เทพเจ้าสายฟ้าทอนะครับ ทอกระดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ใกล้ๆนะครับ อันนี้คือค้อนนะครับ ค้อนโยเนียวนะครับ ค้อนเมียวเนียวโยเนียวนะครับ ของเทพเจ้าสายฟ้าตอนะครับ ประมาณนั้น reference นี่รูปภาพครับ คล้ายๆกันเลยไหมทอเขาจะมาดึงในอนาคต แต่ตอนนี้ทอยังไม่ลงมานะ น่าจะตีกับยักษ์น้ำแข็งหรือไม่ก็ดูเรนฮาม หรือไม่ก็โลกิอะไรสักอย่างอยู่นะครับ โอเค Easter egg ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น Easter egg ที่ค่อนข้างอลังการนะครับ และสามารถที่จะเล่นได้ด้วย เดี๋ยวเราพากันไปดูนะครับผม โอเคนะฮะ ก่อนจะไปดู Easter egg เมื่อกี้ผมแวะปล้นมอไซค์นะครับ ข้างๆค้อนเทพเจ้าสายฟ้า มีคนขี่มอไซค์มาผมเลยปล้นนะครับ Easter egg นี้เป็น Easter egg ที่ไม่ไกลนะครับ จากค้อนเทพเจ้าสายฟ้าของเรานะแล้วก็เป็น Easter egg ที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ สามารถเอาเพื่อนมาจอยได้นะครับ เอาเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้ ที่ว่าเล่นเนี่ยทุกคนเห็นหรือยังฮะ นี่ฮะวิวเดี๋ยวผมขอยกล้อรอบๆ นี่คือวิธีการยกล้อของผมแหวนเด็กแว้นปุ้ม เรียบร้อย ความอ้อยตัวหัก นี่ฮะ สามารถเล่นได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ มันคือเกม Jenga นะครับ คือเกมตึกถล่มนั่นแหละในภาษาไทยนะฮะ เฮ้ย คุณจะมาเล่นแทนผมไม่ได้รู้เปล่า พวกคุณจะมาเล่นของผมไม่ได้ไป เอ้า อะไรนะเขาเป็นลมแดดแล้วฮะ ผมยิงอีกคนโดนอีกคน นี่ครับ เกมตึกถล่มนะฮะ สามารถเล่นได้ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ นี่ฮะ ยิงแล้วมันจะขยับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองตรงนี้แล้วกัน นี่ดีกว่า นี่ อันนี้มันจะถล่มทั้งอันเลยนะ โอ้ผมเปลี่ยนอาวุธก่อน ลองเป็น AR ดูฮะ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม มันจะถอยออกไปนะฮะ โอ้โหแม่งกว่าจะถอยแต่ละอัน บ้านะ สามารถถ้าเกิดสมมติเราปาระเบิดเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม มันจะเกิดอีกอย่างขึ้นแล้วมันเป็นไม้ด้วยไงเรื่องของเรื่องอะประเด็นอะ บุ้มเอาไม่เกิดอะไรขึ้นเลยวะ ง่ายอย่างนี้เลย เอาไปอีกลูกสิ เฮ้ยสั่นอยู่สั่นอยู่เฮ้ยสั่นอยู่ มีสั่นมีสั่นมีสั่นนะฮะเดี๋ยวเราลองนี่ดีกว่า ดัมเบลนะครับ dumbbell shot เอ้ย dumbbell launcher dumbbell launcher เฮ้ยขยับฮะขยับ อันนี้เราจะเอาอันนี้ออก ลองอันเอาข้างบนออกดูดิ dumbbell launcher สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าต้องใช้ปืนอะไรเล่นผมก็ไม่แน่ใจนี่เริ่มเบี้ยวละ นะเราดูจากลักษณะเริ่มเบี้ยวแล้วแสงก็เริ่มหมดแล้วฮะ ผมขอถล่มนี่เอานี้ออกก่อนชิ้นนี้ออกก่อน ผมอยากเห็นมันล้มนี่ไงเฮ้ย ล่วงกาวเรียบร้อยฮะแพ้ฮะเราสามารถกด reset ได้ตรงนี้นะฮะตรงหินตรงนี้ เห็นไหมฮะมันจะมีหินให้กดนะครับ สามารถกด reset ได้ถ้าเกิดเราทำมันพังแล้วก็มาเล่นได้ใหม่นี่ Easter egg ตึกถล่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มแล้วทีเดียวล้มเลยนะฮะ เราเอาไม้นี่ออก หัก นี่ไม่ล้มเลยฮะเอาล้ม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 แล้ว ประมาณนี้นะครับใครอยากเล่นเกมตึกถล่มกับเพื่อนก็ สามารถขออุ๊บเข้ามาจอยกันเล่นได้นะครับ โอเคผม reset ก่อนประมาณนี้ นะครับผมใครไม่ต้องมีภาพ reference ก็ได้มั้งฮะอันนี้ใครๆก็รู้จักนะครับแค่ดูรูปร่างหน้าตาก็รู้แล้วว่าคือเกมตึกถล่มประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีตำรวจ
You are gonna be
โดดถีบแม่งบ๊ายบายครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจุ๊บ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 ติด1ดาวด้วยกู